มาแล้วครับรถด่วนเจ็ดหกนะครับ วันนี้ช้าอยู่สี่สิบกว่านาทีนะครับ กำลังจะเข้าสถานีบ้านไผ่นะครับ วันนี้อาน้องเอเล่เป็นคนขับมานะครับขบวนเจ็ดสิบหก ไปแล้วครับขบวนเจ็ดหก